คำเตือนหากแมวไม่สบายหรือว่ามีความผิดปกติใดๆอย่ามัวแต่รอคำตอบจากรายการนี้ให้รีบนำแมวของท่านพาส่งโรงพยาบาลด่วนทันทีช่วงพี่เส้าตอบเม้นมาเลยดีกว่าคำถามแรกขอให้พี่เส้าสุขภาพแข็งแรงน่ารักแบบนี้ไปนานๆๆๆนะขอบคุณมากเลยนะครับน้องๆก็เช่นกันนะดูแลสุขภาพขอให้แข็งแรงแข็งแรงกันทุกคนเลยอยากให้ทำคลิปอาบน้ำให้น้อนๆแมวอีกโอ้โหพี่ว่าตอนนี้โตกันหมดแล้วน่าจะลำบากพอควรอีกอย่างช่วงนี้หน้าฝนด้วยฝนตกบ่อยอากาศชื้นเดี๋ยวจะเป็นหวัดเอามาถามสองขอครับหนึ่งแมวตัวผู้หรือตัวเมียขี้อ้อนกว่ากันครับสองพี่มีวิธีหัดให้แมวขี้บนกระบะทรายยังไงคะพอดีจะเลี้ยงแมวค่ะเรื่องความอ้อนสำหรับพี่เนี่ยไม่มีแบ่งว่าเพศผู้หรือว่าเพศเมียนะแล้วแต่นิสัยแมวแต่ละตัวล้วนๆเลยส่วนกระบะทรายต้องลองจับเขาอุ้มเข้าบ่อยๆตั้งแต่ยังเด็กหรือทำท่ากลบขุดให้เขาดูเป็นตัวอย่างประจำก็พอจะช่วยได้นะสอบถามครับผมมีกระบะทรายใส่ทรายแมวทั้งสามกระบะแต่ทำไมและไม่รู้ว่าตัวไหนไปฉี่ใส่ชามข้าวหมาบ้างไม่ก็ที่ตักผงเฮ้อปอลอตาดอย่างเราปวดหัวเหมียวโอ้โหฉี่ในชามข้าวหมานี่เรื่องใหญ่เลยนะพี่ว่าลองหาทางฝึกให้เขาเข้ากระบะทรายให้เป็นและอาจจะต้องย้ายที่วางชามข้าวน้องหมาใหม่เพื่ออนาคตเขาจะได้ไม่ต้องไปฉี่ที่เดิมอีกมีเพจที่ซื้อแมวแพงๆมีช่อง YouTube ชอบไปดูเหมือนกันค่ะแต่ว่ารักช่องนี้ที่สุดถึงแม้พี่เส้าจะแก่ก็ตามค่ะเออถึงแม้คำชมของน้องจะแปลกๆก็ตามแต่ก็ขอบคุณมากเลยนะแมวมองเห็นเป็นสีขาวดำหรือเห็นเหมือนมนุษย์ปกติเหรอคะแล้วถ้าเราใส่กระพวนให้แมวจะทำให้น้องแมวรำคาญไหมคะและมีผลเสียอะไรกับน้องหรือเปล่ารักช่องนี้นะเรื่องภาพที่แมวเห็นเนี่ยพี่เคยทำคลิปอธิบายเอาไว้แล้วลองหาดูนะส่วนกระพวนแมวพี่ว่าถ้าเกิดมันใหญ่เทอะทะก็อาจจะทำให้แมวรำคาญใจได้มีกระพวนที่ตากล้องเคยซื้อมาให้พี่จากญี่ปุ่นลูกเล็กๆเสียงไม่ดังแต่เพราะมากแบบนั้นน่ะโอเคเลยแต่ว่าไม่รู้ตอนนี้หายไปไหนซะแล้วแล้วก็ไม่รู้ว่าจะซื้อที่ไหนในประเทศไทยอ่ะใครอยู่ญี่ปุ่นส่งมาให้พี่ทีถ้าแมวหางหาดเป็นไรมากไหมครับปอลอและทุกคนในช่องนี้ติดตามมาสองปีแล้วน้องหมายถึงแมวหางขาดใช่ไหมเขาก็จะสูญเสียความสามารถบางอย่างไปกลายเป็นแมวพิการพอๆกับที่คนแขนขาดเลยแหละหนูมีคำถามค่ะเวลาแมวเลียแขนขาหรือหน้าเราแปลว่าอะไรคะปอลอดูช่องนี้มานานมากค่ะแปลว่าเขารักและไว้ใจเรามากยังไงล่ะแมวหนูกินอาหารจากถังขยะตลอดเลยค่ะจะเป็นอันตรายไหมน้องแมวทำมา ห้าหก ครั้งทำไงดีคะแบบว่ามีวิธีแก้ไม่ให้น้องแมวกินของจากถังขยะรบกวนด้วยนะคะอันตรายแน่นอนครับเพราะขึ้นชื่อว่าขยะนั้นแปลว่าในนั้นน่ะจะมีสิ่งที่อันตรายหรือสิ่งที่เราไม่ต้องการแล้วเช่นกระดูกก้างปลาสารเคมีวิธีแก้ก็คือหาถังขยะมาใหม่ไมีฝาปิดให้มิดชิด หรือเอาไปทิ้งนอกบ้านเลยก็ยิ่งดี ผมติดตามตั้งแต่ตากล้องชอบกินมาม่าแล้วครับ แล้วก็ตั้งแต่ที่สติกเกอร์ไลน์มาแรกๆเลยครับปอลอและทุกคนในครอบครัวตากล้อง อยากให้ตากล้องแต่งหญิงอีกชอบมาเลย <laughs> ขอบคุณมากเลยนะ ส่วนที่น้องชอบให้ตากล้องแต่งหญิง พี่ว่าถ้าเกิดตากล้องแต่งบ่อยไป ก็อาจจะติดใจแล้วก็สวยกว่าพี่เป๋าเป้ยอะทำยังไงล่ะทีเนี้ย หนูขอถามว่าน้องแมวเวลาจะคลอดลูกต้องเตรียมที่คลอดให้น้องแบบไหนคะเพราะแม่บอกว่าแม่เคยเลี้ยงแมวสามสีพอมันใกล้คลอดแล้วยายก็เตรียมที่คลอดให้แต่มันไปคลอดตรงที่นอนแม่ เลือดเต็มที่นอนแม่หนูปลอที่หนูถามเพราะอยากรู้ค่ะรักช่องนี้ที่สุดในจักรวาลน้องลองหากระดาษลังมีผ้าสะอาดๆวางไว้หลายๆจุดที่ปลอดภัยและเงียบสงบเพื่อเพิ่มตัวเลือกดีไหมอ่ะเผื่อให้เขาเลือกว่าจะคลอดตรงไหนตามใจเลย หนูเวลาหนูกินอะไรแล้วแมวจะชอบมานั่งดู นอนดูแถมน่ารักมากเหมือนมันอยากกินแต่ไม่อยากให้เดี๋ยวน้องกินแล้วเผลอเป็นอะไรไป น้องเป็นแมวเด็กด้วยเขียนยาวไปหน่อย ดีมากเลยนะ เพราะอาหารบางอย่างที่มนุษย์กินนั้นน่ะไม่เหมาะกับแมว ให้เขาดมๆเพื่อรู้ว่าอันเนี้ยกินไม่ได้นะของคน และคอยบอกตลอดก็ดีเหมือนกันนะน้อง พี่เศร้าครับ พ่อกับแม่ของผมอยากจะเลี้ยงน้องแมวตัวใหม่ แต่ที่บ้านมีตัวเก่าอายุเก้าขวบครับ พี่เศร้าคิดว่าควรทำอย่างไรครับปลอได้โปรดช่วยตอบหน่อยนะครับเออการรับเลี้ยงแมวตัวใหม่เนี่ยเป็นปัญหาของหลายๆบ้านเลยนะ ที่ตัวเก่ามักจะไม่ค่อยพอใจ ช่วงแรกอาจจะต้องแยกกันอยู่ แล้วค่อยๆเอามาทำความรู้จักกันวันละนิดวันละหน่อยก็น่าจะพอช่วยได้นะ พี่เศร้าตอบเม้นวิธีฝึกให้แมวยืนต้องทำยังไงปลอเอาไว้เผื่อได้เลี้ยงแมวในอนาคตครับ พี่ว่าเออน้องควรล้มเลิกความตั้งใจนี้นะ เพราะอย่างแรกเลยเนี่ยปกติธรรมชาติของแมว แมวน่ะเดินสี่ขานะน้องรู้หรือเปล่าฮะหนึ่งพี่เศร้าคิดยังไงกับจิ้งจกคะสองแมวหนูผอมมากๆๆๆน้องไม่เป็นไข้น้องกินเยอะทำไงคะเออพี่ว่าจิ้งจกก็น่าสนใจดีนะส่วนที่แมวน้องผอมอาจจะเป็นพยาธิหรือเปล่าทั้งที่กินเยอะถ่ายพยาธิครั้งล่าสุดตอนไหนนั่นน่ะฮะทำไมแมวหนูมันชอบเอาถุงเท้ามากัดจนขาด แมวหนูเป็นอะไรไหมคะบอลอขอให้ร้านซักไวๆนะคะ แมวอ่ะก็กัดแทะอะไรไปทั่วแหละ บางอย่างที่มีกลิ่นตุๆแมวก็มักจะชอบนะ ลองเก็บถุงเท้าดีๆ อย่าให้เขาตามหาเจอ ถ้าบ้านหลังนี้เลี้ยงแมวสิบตัวจะเกิดอะไรขึ้นตากุ้งก็จะจนลงเรื่อยๆ แล้วพวกพี่ก็จะอดอยากไม่มีจะกิน และในที่สุดก็กลายเป็นแมวเล่ร่อน <laughs> แค่คิดก็เศร้าแล้ว เลี้ยงแค่สี่ตัวพอเถอะ พี่เส้าตอบเม้น แมวผมชอบให้ทหารใหม่ในเมื่ออาหารเก่ายังกินไม่หมด มันเป็นอะไรเหรอครับปอลอรักพี่เส้ากังฟูเส้าจูหยงชุนซันไช่ทหารใหม่อาหารใหม่สินะน้องเฮ้อพิมพ์อะไรพี่อ่านบางทีก็งงนะอาหารเก่าสังเกตได้ว่ามันจะเป็นโหว่ๆตรงกลางใช่ไหมน้องก็เอามือเขี่ยๆให้มันไม่มีช่องโหว่เขาก็จะกลับมากินเหมือนเดิมลองดูแล้วก็อย่าลืมนั่งเฝ้าตอนเขากินด้วยแหละพี่เสามีปัญหาค่ะคือแมวที่บ้านปากเหม็นซื้อยาสีฟันแมวมาแล้วแต่เขาไม่ยอมแปรงได้แต่เคี่ยวหน้าอย่างเดียวจะทำไงดีแล้วยาสีฟันแมวกินแล้วจะมีปัญหาไหมค่ะปอลอพี่เส้าตอบเม้นละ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 ทุกคนและทุกตัวมากค่ะยาสีฟันแมวที่ได้มาตรฐานก็จะไม่มีปัญหากับแมวนะครับถ้าเกิดเผลอกินเข้าไปถ้าแปรงยากลองดูผลิตภัณฑ์ที่ผสมน้ำให้แมวดื่มไหมล่ะเขาดื่มไปปากก็จะสะอาดไปด้วยลองหาซื้อดูนะพี่เส้าค่ะหนูเคยให้อาหารแมวตัวหนึ่งและให้บ่อยมากต่อจากนั้นพอน้องเห็นหนูก็เดินมาและเอาตัวมาถูๆหนูแปลว่าอะไรเหรอค่ะปอลอยยาวหน่อยนะคะแปลว่าขอกินอีกเอามาให้อีกยังไงล่ะพี่เส้าคะถ้าแพ้คนแมวจะหายแพ้ไหมคะดูพี่เส้าตั้งแต่กังฟูเป็นน้องเล็กเออเรื่องเนี้ยถ้าคนแพ้มากๆก็อันตรายถึงชีวิตได้เลยนะโอกาสที่จะหายแพ้อะไรสักอย่างพี่ว่ายากนะต้องลองปรึกษาคุณหมอดูจะดีที่สุดอ่าก็หมดแล้วนะครับคำถามสำหรับวันนี้ส่วนใครนะครับมีคำถามที่โดนๆเด็ดๆก็อย่าลืมพิมพ์ทิ้งไว้ได้เลยที่ใต้คลิปนี้แล้วอย่าลืมพิมพ์แฮชแท็กคำว่าพี่เส้าตอบเมนด้วยล่ะแล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ
무궁화 꽃이 피었습니다.